สวัสดีค่ะ สวัสดีวันดีๆนะคะ ที่นี่ค่ะ ที่คุณติ๊กรถบ้านสวยอีกเช่นเคยนะคะ มาค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราพบกันนะคะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มือสองมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ แบบว่าราคาประหยัดประหยัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ซีซีเล็กประหยัดเชื้อเพลิงน้ำมันในยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเรามีมานำเสนอจ้า อ่า คันนี้เลยนะคะกับเจ้า Mitsu Attrage นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะจ๊ะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยนางฟ้าจริงๆนะคะ เพราะว่านางเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ อ่า ไมล์อยู่แค่เพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้านนอกกันก่อนนะคะ ว่าเจ้า Mitsu Attrage ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ มีดีอะไรแล้วก็มีออปชั่นอะไรให้เราบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ อ่า ออกแบบด้วยสไตล์โฉบเฉี่ยวหรูหรา กันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ดูดีมีสไตล์ไฮโซมากๆค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยไฟ daylight นะคะ นี่ทำงานอัตโนมัตินะคะ ในขณะที่เราสตาร์ทรถเลยนะคะ สะดวกสบายแล้วก็สวยงามจริงๆนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยล้ำนำสมัยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมด้วยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ จัดทรงมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะคะ อ่า พร้อมล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ อ่า ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ เป็นล้อแม็กของโปรเจกต์ดีนะคะ ตัวนี้นะคะฮิตมากๆค่ะ เป็นสีดำนะคะ สวยมากๆค่ะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางยี่ห้อฮังคุกค่ะ อ่า นี่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางนะคะ ใช้กันยาวๆนานๆไปเลยนะจ๊ะ แม็กล้อ สิบห้า สีดำค่ะ ตัดกับตัวรถสีเทาไทเทเนียมนะคะ สวยงามมากๆ สีนี้นะคะ บอกได้เลยสีเทาไทเทเนียมตัวนี้นะคะ เป็นสีตลาดนะคะ ขายดีอันดับหนึ่งในโชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ เจ้า Mitsu Attrage ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ มีด้วยกัน สี่ รุ่นนะคะ รุ่นแรกก็คือรุ่นตัวท็อปนะคะ ส่วนตัวที่ กำลังถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ บอกเลยว่าออปชันนะคะ เกือบล้นกันเลยทีเดียวค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าตัวเจ้า Mitsu Attrage ตัวนี้นะคะ ให้ออปชันอะไรเรามาบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวพักแป๊บเดียวนะคะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะกับออปชันล้ำๆกันจ้า มาแล้วค่ะ มาค่ะ มาดูต่อด้านภายในกันนะคะ ว่าตัวเจ้า Mitsu ตัวนี้นะคะ ให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ มาดูด้านในอ้าวเริ่มจากไอ้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รับประกันว่าไม่ชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ค่ะ คานเดิมหน้าเดิมหมดเลยนะคะ อ่าดูจาก ตรงนี้นะคะ นี่สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะน็อตไม่เคยขยับน็อตไม่เคยแกะ เลยนะคะ สวยเดิมจริงๆค่ะ นี่สวยมากๆค่ะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆนะคะ อ่า ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่งสวยงามมานะคะ มีค้ำ เอ่อ เขาเรียกอะไร ค้ำด้านหน้ามานะคะ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ในการเข้าโค้งให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะ แต่งสวยงามไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆนะคะ อ่า โอเคค่ะ มาดูด้านในกันนะคะ นี่เลย ด้านในนะ สวยมากๆค่ะ ด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะทำความสะอาดง่ายนะที่สำคัญนะคะ จอดตากแดดไม่ร้อน เอ่อ เบาะไม่ร้อนนะคะ อ่า คอนโซลด้านในนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับเบาะนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับระดับลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะตรงนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นตัวรองท็อปค่ะ อย่างที่บอกนะคะ มีจอให้นะคะ เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม หรือต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ เป็นระบบ ซี วี ที แล้วนะคะ เป็นเกียร์อัจฉริยะแล้วค่ะ นี่ อ่า มาดูไมค์กันค่ะ อ่า ไมค์อยู่ที่เพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยต่อปีแล้วใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ ใครที่หาอยู่ตัวนี้ห้ามพลาดค่ะ นี่ค่ะ ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับอัตโนมัติได้นะคะ อ่า ไปดูด้านหลังกันนะคะ สวยเดิมจริงๆค่ะคันนี้ อ่า ด้านหลังค่ะ เบาะสวยนะคะ อืม นี่ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะคันนี้นะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครเครดิตดีตรงนี้ฟรีดาวน์นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ อ่า มาดูด้านหลังกันค่ะ อ่า ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สวยกิ๊บๆเลยจ้ะ สวยมาก สวยเดิมทุกจุดค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็มีถาดรองนะคะ ดูสะอาดเรียบร้อยมากๆ พร้อมผ้าคลุมรถให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาดูยางอะไหล่กันนะคะ ปึ๊บ อื้อหือ นี่ค่ะ ยางอะไหล่นะคะ เครื่องมืออยู่ครบนะคะ ยางอะไหล่ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยค่ะ สวยเดิมมากๆ อืม ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะ มันสวยมากจริงๆค่ะ อืม ที่สำคัญนะ ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้ำมันแพงมาก อ่า ใครหาอยู่อย่าลืมนะคะ ต้องคันนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะ อ่า ฝากไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะคะ ที่นี่ค่ะ ที่คุณติ๊กรถบ้านสวยจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย